สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุล คอลัมน์นี้ก็อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่าเจ้าของคอกเหยียบพรรคเพื่อไทย เนื้อหาใจความ คุณรุ่งเรืองเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งอยู่ระหว่างการพักโทษในคดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้า แล้วก็ไปเพ่นพ่านอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเพื่อให้นักการเมืองของพรรคเพื่อไทยไล่มาตั้งแต่รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีแล้วก็สสเนี่ยเข้าไปกราบเท้ากราบอกแสดงความเคารพนับถือกัน นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเดินทางมาอย่างคนที่อยู่ในสภาพปกติเลยนะครับแข็งแรงครับไม่ได้มีอาการป่วยใดๆทั้งสิ้นหน้าตาเงียบสดชื่นผ่องใส ทั้งรองนายกรัฐมนตรีทั้งรัฐมนตรีแล้วก็สสพรรคเพื่อไทยต่างก็เดินแห่ล้อมหน้าล้อมหลังตั้งแต่ลงจากรถยนต์ แล้วทักษิณก็ยกมือขวาที่ดูเหมือนว่าใช้การไม่ได้มาก่อนหน้านี้เนี่ยแหละครับจำได้ใช่ไหมครับ ยกมือข้างนี้แหละครับโบกมือทักทายลูกพรรคแล้วก็มวลชนคนเสื้อแดงที่มารอต้อนรับชนิดที่เป็นหนังคนละม้วนกับเมื่อตอนออกจากโรงพยาบาลตำรวจ ที่บอกว่าทักษิณชินวัตรออกไปเพ่นพ่านอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เพราะว่าทักษิณยังเป็นนักโทษที่อยู่ในระหว่างการพักโทษนะครับ แต่ปรากฏว่านับตั้งแต่ทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษมาเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ย ทักษิณ ไม่เคยหยุดนิ่งเลยเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไม่เหมือนกับคนป่วยที่อยู่ในขั้นวิกฤตซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือว่าโดยหลักเกณฑ์ตามกฎข้อบังคับของกรมคุมประพฤติที่ควรจะตั้งอยู่เงียบๆอย่างสงบสงบในเรือนจำเทียมก็คือที่บ้านจันทร์ส่องหล้า อันเป็นเรื่องนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษพึงจะกระทำกัน แต่การปฏิบัติตัวของทักษิณเนี่ยกลับเป็นไปในทางตรงกันข้าม อย่างไรก็ตามครับโดยธรรมชาติของทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ นิสัยถาวรคือเป็นคนที่ไม่เคยฟังใคร เป็นคนที่โอ้อวดตัวเองชอบแสดงอำนาจบาตรใหญ่แล้วก็ยึดถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาล อยากจะได้อะไรก็ต้องเอาให้ได้เหมือนที่เจ้าตัวเนี่ยเคยพูดหลังจากที่ต้องระเหตุหนีไปเป็นสัมภเวสีอยู่ในต่างประเทศนะครับ ประโยคที่บอกว่าถ้าไม่ได้กลับเมืองไทยและอยู่ยังมีความสุข ก็อย่าหวังเลยนะครับว่าคนในประเทศนี้จะอยู่ก็ยังมีความสุข จำได้ใช่ไหมครับประโยคนี้ การกลับเข้ามาของทักษิณชินวัตรในครั้งนี้เนี่ยทักษิณคิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าใครในประเทศนี้เพราะพรรคเพื่อไทยซึ่งคนทั่วไปก็รู้กันดีว่าเจ้าของพรรคตัวจริงเนี่ยคือทักษิณ พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ก็เป็นคนที่ทักษิณเนี่ยให้การสนับสนุนและก็วางตัวให้นั่งในตำแหน่งหัวหน้ารัฐบาลพูดให้ชัดเนี่ยก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดที่ทักษิณสามารถชักใยยังไงก็ได้ จะเห็นได้เลยนะครับว่านับตั้งแต่ที่ได้รับการพักโทษหลังจากกบดานเงียบมาเป็นเวลานานหนึ่งร้อยแปดสิบวันในสภาพของนักโทษสูงวัย อยู่ในขั้นป่วยวิกฤตซึ่งเป็นละครตบตาที่ทักษิณชินวัตรอำนวยการสร้าง มีตัวประกอบทั้งนายกรัฐมนตรี ทั้งรองนายกรัฐมนตรี ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ทั้งข้าราชการกรมราชทัณฑ์รวมทั้งแพทย์และก็พยาบาลโรงพยาบาลตำรวจร่วมแสดงอยู่ด้วย พอทักษิณได้กลับไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยก็เกิดหายป่วยขึ้นมาทันทีทันใดราวกับมีปาฏิหาริย์ซะอย่างนั้นแหละครับ ย้อนไปดูไทม์ไลน์เนี่ยจะเห็นว่ากลับไปอยู่บ้านได้แค่สามวันเท่านั้นเองนะครับก็มีอาคันตุกะที่เป็นเกลอเก่ากันคือฮุนเซนประธานองคมนตรีกัมพูชาและเคยเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยบินตรงจากกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชามาเยี่ยมเยียนถึงบ้านจันทร์ส่องหล้า ถัดมาอีกสามวันครับวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ เศรษฐาทวีสินนั่งรถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ที่เพิ่งจะเช่ามาใหม่เนี่ยนะครับเข้าไปพบกับทักษิณแล้วก็กินอาหารมื้อเที่ยงด้วยกัน จากนั้นอีกไม่ถึงยี่สิบวันนักโทษเด็ดขาดรายนี้ ก็ขออนุญาตกรมคุมประพฤติกลับบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่โดยใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ซึ่งภาพที่ปรากฏทั้งหมดเนี่ยไม่มีอาการป่วยของทักษิณเลยแม้แต่น้อยนะครับ เรื่องนี้ นายถวิลเปลี่ยนศรี ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติปัจจุบันนี้เป็นสมาชิกวุฒิสภา ถวิลได้นำเอาเรื่องนี้ไปอภิปรายซักฟอกรัฐบาลเมื่อวันก่อน ถวิลบอกว่าอย่างนี้ครับ ท่านซึ่งหมายถึงทักษิณเนี่ยนะครับท่านได้รับการรักษาตัวหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือว่าหกเดือนเต็มในโรงพยาบาล โดยการอนุมัติจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ด้วยข้อมูลทางการแพทย์ที่สังคมยังเคลือบแคลงสงสัยตลอดมา หกเดือนมานี้ท่านแทบไม่ได้สัมผัสเรือนจำเลยนะครับ ผมคิดว่าประตูเรือนจำสีอะไรทำด้วยอะไรเนี่ยท่านอาจจะยังนึกไม่ออกจนกระทั่งบัดนี้แหละครับ จากนั้นเนี่ยความสงสัยความประหลาดใจยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก หลังจากได้พักโทษไม่ถึงสัปดาห์ก็เปิดบ้านรับแขกบ้านแขกเมืองขออนุญาตกลับบ้านที่เชียงใหม่มีรัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงมีนายกอบจ.มีข้าราชการมารอรับแล้วก็รายงานข้อราชการดูแล้วเนี่ยไม่เหมือนกับนักโทษที่ได้รับการพักโทษเลยนะครับ แล้วก็ไม่เหลือเค้าของอาการเจ็บป่วยรุนแรงวิกฤตอย่างที่แพทย์โรงพยาบาลตำรวจยืนยันมาตลอดว่าวิกฤตและเสี่ยงต่อชีวิตไม่มีเลย นี่แหละครับ ถวิลเปลี่ยนศรีอภิปรายในฐานะสมาชิกวุฒิสภา คุณรุ่งเรืองบอกว่า จะอะไรก็ตามทีเนี่ยนะครับ เรื่องราวของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยมันยิ่งกว่าหนังชีวิตเรื่องยาวที่ไม่ธรรมดา ที่บอกว่าไม่ธรรมดาเนี่ยเพราะทักษิณไม่ยอมทำตัวให้เป็นคนธรรมดาธรรมดายังไงล่ะครับ ก็เป็นอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนั่นแหละครับว่าทักษิณเนี่ย นิสัยถาวรเป็นคนที่ไม่ฟังใคร ชอบแสดงอำนาจบาตรใหญ่อยากจะได้อะไรก็ต้องเอาให้ได้การกระทำของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรตั้งแต่หลังจากได้รับการพักโทษจนกระทั่ง เดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้เนี่ย นั่นคือการแสดงความยิ่งใหญ่เพื่อให้เห็นว่าประเทศนี้ณเวลานี้คนอย่างทักษิณจะทำอะไรก็ได้ ถึงขนาดว่าโกงชาติโกงแผ่นดินแม้ศาลจะมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกแล้วก็ตาม แต่กลับได้รับการพักโทษโดยที่ไม่เคยต้องติดคุกจริงแม้แต่วันเดียว ก็เหมือนกับที่รองศาสตราจารย์เจตโทนวนิกนักวิชาการทางด้านกฎหมายและประธานหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเนี่ยได้เคยแสดงความเห็นเอาไว้นะครับ อาจารย์เจตได้บอกว่าทักษิณได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอภัยลดโทษซึ่งจะต้องรับผิดรับโทษแล้วก็ใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมือง แต่สิ่งที่ทักษิณทำเนี่ยยังไม่ได้รับผิดอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้รับโทษเลยด้วยซ้ำไปและยังไม่ได้ใช้ความรู้อะไรทั้งสิ้นให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมือง นี่เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าทักษิณกำลังท้าทายประเทศไทยมาโดยตลอดและยังท้าทายอยู่และจะท้าทายให้รู้ว่าจะไม่ติดคุกเลยแม้แต่นาทีเดียว เป็นการท้าทายเพื่อให้รู้ว่าก็บอกแล้วไงว่าจะไม่ติดคุกแม้แต่นาทีเดียว นี่เป็นซุ้มเสียงของอาจารย์เจตนะครับอีกท่านหนึ่งคือคุณชวนหลีกภัยซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนเคยเป็นประธานรัฐสภามาก่อน เมื่อวานนี้ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลยกฟ้องคดีหมิ่นประมาททักษิณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรณีที่คุณชวนเนี่ยเคยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลทักษิณ โดยคุณชวนได้ตอบคำถามเรื่องที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ เดินทางเข้าไปที่พรรคเพื่อไทย คุณชวนบอกว่าอย่างนี้ครับ พรรคก็พรรคของท่าน ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปครับเมื่อคนป่วยแล้วหายป่วยก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่เป็นที่รู้กันว่าอาการป่วยที่ต้องใช้สิทธิ์ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่เนี่ย เป็นที่รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลชุดนี้ละเลยการรักษาความเสมอภาค คุณชวนว่าอย่างนี้นะครับ ส่วนประเด็นที่บอกว่าทักษิณชินวัตรไปเพ่นพ่านที่พรรคเพื่อไทยจะถือว่าเข้าข่ายผิด กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา ยี่สิบแปด แล้วก็มาตรา ยี่สิบเก้า ฐานที่เป็นคนนอกแล้วก็ไปครอบงำพรรคเพื่อไทยหรือไม่เนี่ย คุณชวนหลีกภัยซึ่งต้องถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองอีกคนหนึ่งในเวลานี้ ปฏิเสธที่จะออกความเห็นครับ ส่วนจะถึงเข้าข่ายและมีคนร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือไม่เนี่ยนะครับคุณรุ่งเรืองบอกว่าพูดได้คำเดียวเท่านั้นแหละครับว่าคนอย่างนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งกลายเป็นนักโทษเทวดาเนี่ย จะทำอะไรก็ได้ครับสำหรับประเทศไทยในวันนี้นะครับ